ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ สี่ขีดสาม chapter สี่ขีดสาม <coughs> เล่นรอบสองแล้วต้องมีอะไรดีกว่ารอบแรกเนาะ โอเค น่าจะขายหมดเลยเพราะว่า ปืนจรวดเนี่ย เป็นแมปหรือเปล่า เอได้ ส่งจุ๊บจุ๊บมาให้
Welcome.
ตาก็จะเริ่ม
Got a selection of...
เปลี่ยนปืนนะ ครับ
What are you selling?
อยากดูว่า ที่เขาเชียร์กันนักกันหนา
Ah. <laughs> Thank you.
ไรออดกัน
What are you buying?
มันดีจริงไหม นะครับ ตาก็อยากให้ดูไอ้ รอยออดกันสามหมื่นสอง
Is
ดีจริงไหม ค่อยขยับไปเรื่อยๆ ดู
<laughs> Thank you.
ต้องขายออก บ้าง
What are you selling?
Handgun ammo ก็สักห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่
Is that all?
ไม่มีพื้นที่ว่าง
<laughs> Thank you.
แม็กกัน ammo ยังไม่ใช้
Is that all? <laughs> Thank you.
ไรเฟิลก็ขายออกสักหนึ่ง
Is that all? <laughs>
ที เอ็ม พี
Thank you.
เยอะเหลือเลยเยอะเลย แฟต ก็หนึ่ง
Is that all? <laughs> Thank you.
grenade ก็เหลือหนึ่งพอ
Is that <laughs> Thank you.
โอเค hand grenade เอาสอง
Is that all? <laughs> Thank you.
เอา riot gun ก่อนเนาะก่อนที่จะ เปลี่ยนจากเลสเก้าเป็นตัวอื่นบ้าง <coughs> ก็
Ah. <laughs> Thank you.
ตัวนี้ก็เยอะเกินไปขายไปหมดเลย
Is that all, stranger?
หรือรอก่อน สไปนอนหนึ่ง
Is that all? <laughs> Is that all?
กรีนเอ
<laughs> Thank you.
ส โอ้ มีแต่ให้ กรีนไอ้บู
Is that all? <laughs> Thank you.
บูไอนี่ไม่ค่อยให้ ตัวนี้ เดี๋ยวลองผสมก่อน
Come back.
อืม สวยนะครับ อืม สวยมากครบยังเนี่ย หนึ่ง สองอุ้ย สวยลองขายดูครับ
Time.
พอผสมแล้ว ก็ เนี่ยหน้ากากยังหา
What are you selling?
สามตัวไม่ได้ มงกุฎมาแป๊บเดียวเห็นไหมครับได้เกือบครึ่งหมื่นครึ่งแสนเลย อือหือสี่หมื่นแปด
Ah, I'll bu- ah. <laughs>
ต่อไปก็
Thank you.
ลองอัพพลังของ
What are you buying?
Riot Gun
Is
โอ้โหอือหืออือหือ
is is that is that all strange?
มีสิทธิ์
Is
ได้อือหือ
is
เขาเชียร์กันนักกันหนา
is thank
อือหือหมื่นห้าอือหือสองหมื่น รอ
Thank you.
อืม ก็เปลี่ยนจาก shotgun เป็น Riot Gun แล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะขายก่อน เดี๋ยว มันจะเสียเวลานะก็ไปต่อ เรดเก้าก็ จะ ลองเปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นบ้างเนาะ ที่เราใช้ พวกนี้มานานนะครับ ก็อยากทดสอบอาวุธใหม่ๆบ้าง แต่ก่อนจะเปลี่ยนอาวุธนี้ เงินต้องมีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีก่อน ไม่ใช่ว่าเออมันไม่มีแล้วไปทำให้ตัวเองลำบาก อุ้ยตัวนั้น ก็จะยิงเข้าไปใน กลุ่มคนที่มันยืนเรียงแถวตรงนี้ ให้มันเสร็จไปเลย แล้ววิ่งไปทีเดียว
Te voy a hacer picadillo.
มันยัง มันยังเหลือเยอะนะครับก็ได้เป็นโอกาสทดสอบไอ้ อุ้ย โอ้โห เยอะ โอ้เราอดกันก็เท่ อืม เอาตัวนี้เคลี้ยงไป ไม่เอา ของบางอย่างก็ อย่าประมาท โอเครีบวิ่งเก็บ มันยังเหลือนะฮะ แถมแปลงร่างอีก ต้องรีบเก็บ ไม่มีอะไรที่ จะสำคัญมากกว่าการเก็บ นั่น มันเห็นแวบๆตรงนี้ ไม่ใช่ มันไปเอาของก่อน เอาด้ามออกนะครับเพื่อได้มี พื้นที่เก็บ ลงไปข้างล่างต่อ ครับ พอมี ตัวนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรนะก็ รีบยิงแล้วรีบผ่านเลย ยกเว้นบางจุดที่มันต้อง กระชั้นชิด ลงไป ลำบาก ยิงได้เลย มีหลบซ่อนด้วยนะ โอเค ก็ไปต่อเลย ทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะ พอได้ อ่าตัวนั้นพอได้ Infinite Launcher ก็ไม่ค่อยวิ่งไปเล่นเลยแต่ตาก็ โชว์นิดหนึ่ง อุ้ย แสดงว่าตรงนี้ <laughs> ยังยิงไม่ถึงเลย ผีเลื่อย ผีเลื่อยดิแบนแบนอยู่ตรงนั้นน่ะจะเปิดเสียงเพิ่ม ได้ยินไหมครับ ผีเลื่อยที่แบนแบนตรงนั้นก็จัดการไปเลย เสร็จไปเลย ไอตัวนี้ก็ต้อง ถอยออกไปเลย ก็ เก็บเลย โดยไม่ต้องใช้มีดใจว่า โอเค มันต้องมาแน่นอน เราได้ ก็ เรียบร้อยก็ไปเก็บกุญแจแล้วก็ ออกไปเลยนะครับ ว่าผีตรงนี้มันจะมา ยี่สิบสามสิบตัวเลยนะ หลังจากหยิบกุญแจนี่ พวกมันจะมาเยอะเลย จะลองสู้กับมันก่อนระยะประชิด มีอะไรก็รีบ โยนลงไป ต้องรีบเดินทางไปถึง เวลาน้อย เวลามีเยอะเลยแต่อยากรวบรัดตัดตอน มาอีกเพียบเลย ก็ก่อนออกไปก็ลองไฟมันซึ่งหน้าดู เยอะนะครับ ไล่ออดกันเฮ้ย ก็ลองดู มันยิงระยะไกลได้กว่าช็อตกันว่านะเป็นปืนที่ควรเชียร์ เป่าฟูด หลบไม่ทัน โอ้ย ไอตัวนี้เกาะอยู่นั่นแหละ เยอะนะครับ เก็บตัวนี้ตัวนี้ ยังพอได้เก็บตัวนั้นอีก ก็ได้เงินเพิ่ม จริงๆไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไปเลยไปสุรินทร์ ตาเป็นคนสุรินทร์ ทีเดียวนะ ทีเดียว ถ้ามี rocket launcher นี่ โอ้โหยอมไม่หมดเลย แต่ถ้ายิงคนทีเดียวมันจะยิงโดน โอเค เดี๋ยวจะกินยาก่อน อย่าประมาทนะ ก็ใช้ตัวระยะประชิด ตรงนั้นหยุดแล้วนะครับเหลือแต่แมง อุ้ยยังยังไม่หยุด อยู่มุมไหนบ้างที่ยังไม่ยิง ว่า rocket launcher เดียวจะเอา โอ้ ก็เหลือแต่ไอตัวนี้แหละ อุ้ย โอเค คิดแล้ว ไม่แต่กลับ วันนี้กินเบิดแล้ว มุมนี้จะใช้ Rocket Launcher Finish เออ ก็ลุยเลย โอเค ระยะประชิดก็ ใช้ตัวนี้มาก ระวังจากการแปลงร่างแล้วกัน ก็ ใช้ Rocket Launcher นะฮะ Finish มันนะครับ ปกติเขาก็ ไม่ค่อยเล่นซ้ำให้ดูแต่ตามก็ โชว์ให้ดู ยิงไป กินเลย ยังไม่หมดสักที มันมากเลย ยิงแบบ เห็นไหมครับ โชว์เลยไอ้ตัวระยะใกล้ๆก็ ก็เปิดได้ ไม่กลัว ระยะประชิดก็ยังพอกินยาได้ไม่ห่วง ระยะประชิดยังไงก็ ยังโดนยังโดนเขา จ่อๆเลยแล้วค่อยกินยา เดี๋ยวค่อยกินยา เดี๋ยวค่อยกินยา ยาก็เหลือเยอะ ก็หยอกโชว์พลัง rocket launcher ค่อยกินยา ยาเหลือเยอะก็เลย ไม่กลัว เก็บของทีนี้ นอกจากเราจะไปยิงไอ้นั่นแล้ว ขนาดผีเลื่อยโดนยังตาย ก็สามารถเก็บของข้างๆได้ มันนะครับพอได้จรวดที่แบบ infinite อย่างนี้ โอเคก็ไปต่อ ยิงไป มัน มัน โอ้โหตามมาเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนแล้ว พอจะไปผนังเนี่ย ถ้าจะชิดผนังเนี่ยก็ต้องหาคนเลยเห็นไหม พอยิงไป นี่แหละคือ rocket ปกป้องภัยได้ ค่อยกินยาเอายิงประชิดเลย อย่างน้อยก็ ไม่ให้มันทำอะไรเราก็ เรามีความสามารถเกิน เรามีอาวุธดีนะไม่ต้องกลัว ผีเลื่อยก็ จับผีเลื่อยไปเลยมุม ผม ตายได้นะมัวแต่เล่น ค่อยกินยาก่อนนะ ยา ก็ได้ใช้ยาบ้างนะครับ อืม ไม่กลัวเลยนะแน่จริง เหลือแต่จังหวะที่จะกระโดดลงครับ เพราะนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เตรียมกดกระโดดนะครับ โอเค เห็นไหมครับ พอมีจรวดแบบ Infinity จากที่ยากๆ มันก็สบายเป็นร้อยๆเท่า ก็ได้ตัวนี้เพื่อจะไป ที่ตรงไหนวะ เออ ที่ผีมันมายืนชุมนุมกัน ก็ใช้ตัวที่ได้มาจากด่านเหมืองแร่ ผ่านเข้าไป โอ้ รวยจริงๆเลย เชดเดอร์ จบ chapter ที่ สี่จุด สี่ขีดสาม แล้วก็ค่อยมาลุย